สวัสดีค่ะ มาเข้าครัวอ่อมหมูกันเด้อพี่น้องเอ้ย อ่อมหมูใส่ผัก ผักของเฮาพี่น้อง ต้นหอมผักชี ต้นหอมผักชีลาว ต้นหอมผักชีลาว จักสิเอ็ดหยังกินพี่น้องเอ้ย แต่ละมื้อละเว็นเนาะ กว่าสิคิดได้เนาะ กว่าสิคิดเมนูอาหารได้ จนค่ำจนมืด นึ่งข้าวเหนียวพร้อมพี่น้อง พี่น้องได้ผืดกินข้าวแลงเนาะมื้อนี้เนาะ ได้เผือกินกับข้าวแลงเนาะ มากินนำกันเด้อ อ่อมหมูเด้อ อ่อมหมูใส่ผัก ใส่มะเขือ อ่อมกระดูกหมู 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 ตอนแรกว่าสิต้มยำ เลยเปลี่ยนใจเป็นอ่อม เปลี่ยนใจเป็นอ่อม มะเขือ มะเขือก็ผ่าสี ผ่าสี อ่อมมันก็กินง่ายนะพี่น้อง กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆ กับข้าวเหนียวร้อนๆ พี่น้องได้เผื่อกินแลงเนาะมื้อนี้เนาะ มากินนำกันเด้อ ใส่ปลาร้า ใส่ปลาร้าได้นี่พี่น้อง ใส่ปลาร้า ไอ้ที่ขาดไม่ได้คือผงนัว ใครชอบก็ใส่ ใครไม่ชอบก็ไม่ใส่ หมดแล้วต้น ได้ซ้อนเดียวเบิดแล้ว อันนี้คือข้าวคั่วใส่ให้มันหอม อ้อมบ้านใหญ่แล้วอ๋อซื้อข้าวคั่วด้วยพี่น้อง อ้อมบ้านใหญ่แล้วอ๋อซื้อข้าวคั่วเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิท้ายคลิป ติดตามยายละอ๋อเด้อคันจะฮู้จักท้ายคลิปว่ายายละอ๋อสิเว้าพี่เหลือฟัง ภาษาบ้าน ยายละอ๋อ ภาษาผู้ไทยวันละคำ ใส่มะเขือก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้ยทำอะไรกินแต่ละวันละวัน ใส่มะเขือแล้วพี่น้อง น้ำปลายังไม่ใส่เนาะโอ้ยดังแห้งถ้าขอโทษ ยังไม่ได้ใส่น้ำปลา ยังไม่ได้ใส่น้ำ <coughs> นึ่งข้าวเหนียวไปพร้อม เอ็ดกินข้ามมื้อนี้ ไปงานขาวดำมาเอ็ดกินข้าม สิพามาอ่อมหมู อ่อมมันอ่อมหมูแล้วกะ ท้ายคลิป ท้ายคลิป ฮ้อนฮ้อนพี่น้องฮ้อน ว่าหนาวแบบคือฮ้อนว่าฮ้อนแบบคือหนาวจักเป็นนั่นเลยเนาะพี่น้องเนาะอากาศก็ได้ ดูแลสุขภาพร่างกายหน่อยเด้อ นี่กำลังฟดพี่น้องเอ้ย นี่ฟดบุ๊บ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 เลยนี่ นี่ นี่กระดูกหมูอ่อนนี่ นี่อ่อมกระดูกหมู นี่ ลืมไปเสือน้ำหลายอ่อมก็ได้เนาะพี่น้อง หลายก็สร้างมันดอกเนาะมันจังได้ซดน้ำ เดี๋ยวเอาพักเสือมันกับพอดีนั่นแหละปะ มันจังได้ซดน้ำ ข้าวก็กำลังขึ้นข้าวเหนียว สุกพร้อมกันข้าวเหนียวกับอ่อมหมู ชีวิตบ้านๆของยายละออเนาะ เมื่อนี้กะสิ ท้ายคลิปกะ ขอ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมเนาะค่ะ รับชมแล้วก็มาเป็นกำลังใจให้ยายละออ ยายละออกะสิขอเสนอท้ายคลิปเนาะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์สิมี ภาษาผู้ไทยวันละคำเพื่อท้ายคลิปเพื่อพี่น้องได้รับรู้นำภาษาไทยวันละคำเมื่อนี้ก็คือ ข้าวคั่วพี่น้องข้าวคั่วที่ยายละออเอาเสือออกมาหั่นนะ ข้าวคั่วนี่คือเราเอาข้าวสาร ข้าวสารข้าวเหนียวเนาะจ้ะ คั่วข้าวเหนียวก็ได้ข้าวเจ้าก็ได้เฮาคั่วแล้วเฮาก็มาตำเนาะส่วนมากยายละออนี่คันตำนี่สิตำเองพี่คั่วข้าวคั่วสิเอ็ดเองเบิด สิมีซื้อกินจ้ะสิตำเองเอ็ดเองมันก็สิหอมแม่นบ่ล่ะข้าวคั่วเฮาตำเอง ก็สิมักก็สิเสือลาบแน่เสือน้ำตกเสือลาบเสือซุปหน่อไม้เสือ อ้อมค่ะยายละออก็มักเสืออันนี้ล่ะภาษาผู้ไทยวันละคำคือข้าวโคนี่ล่ะ คันภาษาลาวอีสานลาวเขาเจ้ากะสิว่า ยายละออกับอีสานคือกันแต่ว่าเป็นผู้ไทยเนาะจ้ะ ทางลาวเขาเจ้ากะสิว่าข้าวครัวข้าวครัวเนาะจ้ะ ผู้ไทยกับข้าวโค <laughs> ข้าวโคมันก็แตกต่างกันเนาะจ้ะ ถ้าภาษากลางก็ข้าวคั่ว ข้าวคั่วบ้านเรานะจ๊ะ แต่ว่าปูไทยบ้านยายละออก็ข้าวโค ข้าวโคจ้ะขซันกายคลิปนี้ก็ขอ ไอ้ฝากพี่ฟังน้องเด้ออย่าลืมติดตามคลิปต่อไปเด้อสิได้หูภาษาผู้ไทยวันละคำของยายละออ งั้นก็ขอสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย